นี่คือภาพดองซานซูจิล่าสุด ท่านผู้ชมคิดว่าเธออายุเท่าไหร่ 71 แล้วนะครับปีนี้ ที่เธออายุ 71 เพราะว่าเธอเกิดเมื่อวานนี้ครับ วันที่ 19 มิถุนายน ปี 2488 ดองซานซูจีนี้เป็นลูกสาวคนเดียวของนายพลองซาน หรือที่เรียกเป็นภาษาเมียนมาว่าปรุโชองซาน กับดอคินจี แต่โชคร้ายที่คุณพ่อของเธอถูกลอบสังหารจนเสียชีวิตขณะที่ดองซานซูจีอายุเพียง 2 ขวบเท่านั้น ดอคินจี คุณแม่ก็เลยต้องเลี้ยงเธอตามลำพัง ต่อมาเมื่อดอคินจีต้องย้ายไปเป็นทูตในอินเดีย ดองซานซูจิก็เลยตามไปเรียนต่อในระดับมัธยมและมหาวิทยาลัยที่กรุงนิวเดลีประเทศอินเดีย หลังจากนั้นเธอก็เดินทางไปเรียนต่อในระดับปริญญาตรีที่เซนต์ฮิลส์คอลเลจมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด และที่นี่เองที่ดองซานซูจิได้พบรักกับนักศึกษาสาขาอารยธรรมทิเบตที่ชื่อไมเคิลอาริส ในที่สุดทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันและมีบุตรชายด้วยกัน2คน คือเล็กซานเดอร์และคิม ในปี 2531 ดองซานซูจิต้องเดินทางกลับไปยังกรุงยันกลหรือย่างกุ้ง เพื่อมาเยี่ยมมารดาที่กำลังป่วยหนัก และด้วยเสียงเรียกร้องของประชาชนผู้รักประชาธิปไตยและรักปรุโชอองซานพ่อของเธอ เป็นแรงผลักดันให้เธอก้าวเข้าสู่เส้นทางการเมือง และก้าวขึ้นเวทีปราศัยเกี่ยวกับประชาธิปไตย และนั่นเองทำให้เธอถูกสั่งกักบริเวณในปีต่อมา ก่อนจะถูกปล่อยตัวในปี 2553 24 ปีกับการถูกกักบริเวณครั้งแล้วครั้งเล่าโดยไม่มีเหตุผล ไม่ได้ทำให้เธอลดความตั้งใจที่จะเข้ามาทำงานด้านการเมืองเลย ปลายปี 2558 พรรคอมิดาเดโมคราซีหรือ NLD ของเธอชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย แม้ว่ารัฐธรรมนูญของเมียนมาจะทำให้เธอไม่สามารถขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีได้ เพราะลูกชายทั้งสองของเธอยังมีสัญชาติอังกฤษตามบิดา แต่เธอก็ได้รับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาแห่งรัฐ ซึ่งเทียบเท่ากับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของไทย และยังดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอีกด้วย วันนี้ดองซานซูจิได้เดินเข้าหาพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด เพื่อขอความร่วมมือและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกองทัพและรัฐบาลของเธอ นอกจากนี้เธอยังเดินหน้าสานต่อความตั้งใจของคุณพ่อที่จะสร้างประชาธิปไตยให้กับประเทศ โดยเปิดโอกาสให้กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการปกครองตนเอง ส่วนด้านการต่างประเทศ เธอยังเดินสายพบปะกับผู้นำหรือคนสำคัญของหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประธานประเทศสปป.Laos และเธอกำลังจะมาเยือนไทยในปลายเดือนนี้ แต่ที่น่าสนใจก็คือทุกครั้งที่เธอมีโอกาสเยือนต่างประเทศ หรือพูดกับสื่อมวลชนต่างประเทศ ที่เธอสามารถพูดอะไรก็ได้ แต่เธอเลือกที่จะพูดให้เมียนมาดูดีเสมอ วันนี้ก็ยังไม่สายเกินไปที่จะบอกว่ามิงกาลามุยเนบาหรือ Happy Birthday ดองซานซูจิ